วันนี้ก็ไม่ได้มาอัด tier list อะไรหรอก คืออยากจะอัดนั่นแหละ แต่ว่า พอคิดคิดดูแล้วมันก็ต้องมานั่งรวบรวมข้อมูลใหม่เกี่ยวกับ World of Tanks Blitz อะไรพวกนี้คือ ใช่ผมเล่น World of Tanks Blitz แล้วผมก็จะจัดไอความยากของการปั่นสายวิจัยแต่ละสายเว้ย แต่ว่า ผมขี้เกียจ ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่ คือด้วยความที่ติดอีเวนต์ World of Tanks Blitz ด้วย แล้วผมก็ยังเก็บประสบการณ์รถถังไม่ครบ เพราะงั้นแล้วในคลิปนี้ผมจะมาชี้แจงว่าผมจะเลื่อนคลิปนี้ไปก่อน โอเค ช่างมันก่อน ตอนนี้ผู้ติดตาม 94 คนกับวิดีโออีก 69 รายการ เลขแบบแปลกๆนะ แต่ว่าผมรู้สึกได้เลยว่าตอนนี้ผมกำลังเติบโตอย่างช้าๆเว้ย คือ ผู้ติดตามเกือบ100คนแล้ว ด้วยการที่ผมลงคลิปพวกนี้ไป พวก Red Alert อะไรอย่างนี้ เกี่ยวกับการจัด tier list ทั้ง 5 อันเนี้ย ตั้งแต่ tier list สุดงงงวย tier list เหล่าชาติผู้แข็งแกร่งจัด tier ยอดฮีโร่เมนทัลโอเมก้า tier list สุดงงงวยกับทหาร แล้วก็ tier list โบนัสของ Tech Building ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเว้ย คือจะอัด tier list super weapon มันก็ไม่ถูกอะ่ะ มันมีแค่6ชิ้นเว้ย เพราะงั้นแล้วถ้าหากว่าจะจัดใช่ไหมไอเรื่อง tier list super weapon ผมว่าจะจัดเป็นแบบ เป็นหน้าของเขาเรียกว่าอะไรวะ screenshot เป็น screenshot อะ screenshot บ้าเลย screenshot ที่ว่า มันจะเป็นเหมือนกับ canvas อันนึงอะ canvas อันนึงที่เราจะแสดงแบบข้อมูลเชิงลึกของ super weapon แต่ละอย่างว่าใช้งานยังไงถึงจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดอะไรแบบนี้เว้ย อันนี้คืออยากทำนะอยากทำอยู่แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่ายังไงผมเดี๋ยวผมก็ต้องมานั่งเขียน canvas นั่งจัด canvas อะไรพวกนี้อีก ถามว่าทำไหมน่าทำไหมก็น่าทำอยู่แต่ว่า ผมขอทำเป็นแยกคลิปแต่ละอันดีกว่า แต่น่าอธิบายมันไม่ค่อยเห็นภาพหรอกแต่ไม่เป็นไรหรอก เอาล่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนี้ผมมาพูดถึงว่า ผมทำไมถึงมารู้จัก Red Alert 2 Yuri's Revenge Command Conqueror อะไรพวกนี้นะ คือ ขอยอมรับก่อน ขอสารภาพก่อนว่าผมมาเล่นแค่ Red Alert 2 กับ Yuri's Revenge Red Alert 3 ผมแตะแค่นิดหน่อย และ Metal Omega ก็ได้รับประสบการณ์แค่โซเวกับ Epsilon เพราะงั้นแล้วผมจะพูดแค่ Red Alert 2 กับ Yuri's Revenge เกมเนี้ยผมเล่นตั้งแต่5ขวบ ถ้าหากว่า พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้ผมอายุ 21 เกือบ ตอนนี้ปีนี้เข้า 22 นะ ปีเดือนหน้าเข้า 22 ละ ก็ย้อนกลับไปอีก 17 ปี ปีนี้ปี 67 ใช่ปะ เดี๋ยวขอดูก่อน ปีนี้ปี 67 ใช่ ปีนี้ 67 แล้วทีนี้ ย้อนกลับอีก 17 ปี ก็คือปี 50 ปี 50 ประมาณ ปีนั้นแหละ ประมาณปี 50 ปี 49 แหละ ผมที่จะได้รู้จักกับเกม Command Conquer Yuri Revenge Command Conquer Yuri Revenge พูดลิ้นพัน ช่างมันเถอะ ทีนี้ ผมอะ ด้วยความที่ว่าเคยเห็นพี่สาว เห็นแม่ เห็นพ่อเล่น คือ มันเป็นแบบยังไงอะด้วยความที่เกิดมากับเกมเนี้ย มันก็เลยแบบติดเกมนี้ไปละ แต่ถามว่าเมื่อก่อนเล่นระดับความยากแบบไหน เล่น easy เลย คือผมกากอะเมื่อก่อนผมด้วยความที่เป็นเด็กอะนะ เล่นไม่รู้เรื่องหรอก บางทีสร้างฐานมากดขายฐานทิ้ง ผมจำได้ความทรงจำแบบโง่ๆเลย ภารกิจผมก็เล่นแค่ 2-3 ด่านแรกแล้วก็เลิกเล่น แต่ถ้าว่า พอโตมาด้วยความที่อยากเล่นผมก็เลยลองเริ่มระดับความยากตัวเองไปเรื่อยๆจริงๆผมก็อยากหาลง mod แบบsuper hard AI อยู่แต่ว่าถ้าหากเอาไปเล่นจริงๆในโทรศัพท์อ่ะมันน่าจะ lag อ่ะ ไม่ไหวอ่ะขนาดไปเล่น survival map ที่เป็นแบบ map สำหรับเอาตัวรอดนะ ที่ว่าต้องมานั่งป้องกันฐานไม่ให้ตัวเองตายนี่ก็คิดแล้วคิดอีกอยู่เลยเพราะมันยากมากเลยที่จะเล่นแบบไม่ lag ก็คืออยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องนึงนั่นแหละในความคิดนะอยากได้โน้ตบุ๊กสักเครื่องนึงถึงสเปคมันไม่สูงมากแต่พอเล่น Command Conquer ได้อยู่ ทีนี้ ก็ มันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยที่ว่า ตอนนั้นอยู่ผมอยู่ม.2 ม.3 นี่แหละ ครูบรรณารักษ์คนเก่าในโรงเรียนเก่าผม เขาถามผมว่าผมเป็นเซียนยูริหรือเปล่าผมก็บอกใช่ฮะคือต้องบอกก่อนว่าเพื่อนผมมา รู้จักผมในฐานะของคนที่เล่นยูริหรือเล่น Red Alert 2นี่แหละ ผมค่อนข้างติดเกมนี้เลยคือไม่มีอยู่ช่วงนึงที่บ้านผมไม่มีคอมแล้วก็ผมก็ ยังคลุกคลีกับเกมนี้อยู่แหละมีบ้างที่แวะไปดู YouTube เกี่ยวกับเกมนี้บ้างอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า ด้วยความที่ไม่ได้เล่นเองมันก็น่าเบื่อเนาะ เผลอๆนอนดูอยู่ไม่ง่วง คือเป็นคลิป ASMR ช่วยกูกล่อมนอนได้ บ้ามาก แต่ว่ามันมีช่วงนึงที่บ้านผมติดคอมหลังจากนั้นอะ ทีนี้ก็เล่นเล่นไปเล่นเล่นไปไอ้หายไวรัสแดกคอม จบเฮ ก็เลยอดเล่นไปก่อนสักพักหนึ่ง แล้วก็ ช่วงประมาณมัธยมม.1 อย่างเงี้ยอันนั้นคือช่วงป.6 นะที่ว่าคอมมันแตกคอมมันระเบิดแล้วไอ้คอมมันไวรัสแดกอะ ช่วงป.6 พออันนั้นคือช่วงป.6 นะพอช่วงม.1 ปุ๊บ ผมไปเปิดโลกกับการเข้าร้านเกมครั้งแรกเว้ยก่อนที่ยุคร้านเกมตอนนี้มันจะ เงียบไปแล้วก็หายไปเลย คือผมเข้าไปผมก็ไปคุกคีอยู่กับร้านเกมแบบวันละชั่วโมง2ชั่วโมงบ้างหน่อยก็วันละ5ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันแล้วแต่อารมณ์ จะมากก็3ชั่วโมงอะถ้าหากว่าแบบโดยเฉลี่ยนะแต่ว่าเต็มที่อะชั่วโมงเดียวแหละ เข้าไปก็ไปเล่นอะไร Yuri's Revenge ตามภาษาคนบ้าเกมโง่ๆอย่างนี้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้เล่นอีกจนกระทั่งแบบ เพื่อนมันก็ชวนไปบ้านผมผมก็ไปช่วยมันทำพวกการบ้านอะไรพวกนี้ผมก็ไปเล่นเพราะว่า ผมไม่มีเพื่อนอ่ะตอนนั้นผมไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกผมก็สนิทกับมันได้ แล้วก็ ยังไงอ่ะผมก็ไปสัมผัสประสบการณ์การเล่น Yuri's Revenge ที่บ้านมันแบบฝึกตัวเองไปเรื่อยๆมันจะมีช่วงนึงที่ผมเล่น CNC Net หรือไอ้ Yuri Online นั่นแหละ เอาใครแท็กอะไรมาเอาช่างมันก่อน คือผมเล่น Yuri Online ใช่ไหม ทีนี้เว้ย ผมเล่นด่านมันจะมีอยู่ด่านหนึ่งที่อยู่ใน แมในอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะไฟล์ของ CNCNet มันจะชื่อว่าด่าน Hex Bay มันจะเป็นด่าน8ผู้เล่น ซึ่ง แต่ละฝั่งอะมันจะเป็น2 2ต่อ2ต่อ2ต่อ2ก็คือ4ทีม ผมเป็นฝั่งน่าจะเป็นฝั่งอังกฤษหรือเยอรมันฝั่งอังกฤษสหรัฐนี่แหละ แล้วทีนี้ ไอตัวผมอะแม่งเหลือแต่ barrack กับ เขาเรียกว่าอะไรวะ Air Force Command Headquarter แล้วผมพยายามจะยึด MCV ใครสักคนมาแต่มันทำไม่ได้แม่งระเบิดฐานทิ้งก่อนไอชิบหาย และปัญหาก็คือ ผมไม่รู้จะสู้ยังไงเว้ย นอกจากว่าจะต้อง spam Rocket Cheer แล้วคือผมบ้านผมมันมีแค่ไอ้สองอย่างนั่นแหละ คือ barrack กับ Air Force Command Headquarter แล้วก็พวกอาวุธป้องกันกับไฟฟ้าอะไรพวกนี้แล้วก็ Chronosphere เดี๋ยวดิ มันไม่ได้มีให้เล่น Chronosphere นี่หว่า มันไม่มี มันไม่ได้เปิด super weapon จำได้ละ คือ ด้วยสภาพผมตอนนั้นอ่ะเป็นตั้งแต่ต้นเกมเลยเว้ย แต่ผมไม่ได้ยอมแพ้นะ ผมอยู่อ่ะ จนแบบไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมทีมผมที่มันเป็นผู้เล่นสุ่มอ่ะแม่งตายไปก่อนละ มันเป็นผู้เล่นทั้งหมดเลยนะ8คนนั้นอ่ะ มันไม่ได้มี AI เลย คือมันตายไปตั้งแต่คนแรกอ่ะ ตายตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเหลือผมคนเดียวคุมเกมอ่ะ จนผมอยู่สองคนสุดท้าย อีกฝั่งหนึ่งโซเวียตสีเขียว ผมเป็นพันธมิตรสีเหลือง ผมแพ้มันเพราะว่าฐานมันโคตรใหญ่เลย แล้วด้วยความที่มันมี MCV ผมไม่มี MCV ความสมดุลแม่งหายไปหมดเลย แล้วผมก็ตัดสินใจยอมแพ้ คือมันเปิดประสบการณ์ผมมากเลยในการเล่น Yuri's Revenge อะ เพราะว่า ผมอะไม่เคยเล่นออนไลน์มาก่อนเว้ยแล้วมันก็สนุกด้วยนะเวลาเล่นออนไลน์เพราะว่ามันแบบมันแตกต่างกับการเล่นกับ bot มากเลย คือถ้าเทียบกับ bot อะตอนนี้ผมจับ pattern bot หมดแล้ว ได้หมดแล้ว แต่ถ้าเทียบกับคนจริงอะ ไม่ยากไปมันแตกต่างกันมากเลย มันแตกต่างกันสัสๆเลย ผู้เล่นแม่งจับทางยากคือไม่มีใครสามารถเดากันได้อยู่แล้วไงคือใจเขามันไม่มีใครสามารถอ่านความคิดใครได้อะเออ นอกจากว่าแบบมึงจะคาดเดาว่าเออแม่งจะเอาหมามา spot อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วแหละอันนั้นอะคือมันเป็น pattern พื้นฐานอยู่แล้วด้วย คือถ้าไม่ใช่ยูริ เราก็ไม่มีหมาเราก็ต้องใช้ Brute แล้วก็หลังจากนั้น ประมาณช่วงมัธยมหมดไปแล้วผมก็เข้า เรียนปวชแต่ผมไม่ได้เรียนจบนะโอเคอันนั้นข้ามไปก่อนคือช่วงที่เริ่มเข้าเรียนปวชอะไรอย่างนี้ผมก็ยังไปบ้านเพื่อนอยู่แล้วก็ ด้วยความที่ว่าตัวเองเริ่มสนใจ Metal Omega คือถึงไม่ได้เล่นอย่างจริงจังอ่ะแต่ผมก็เริ่มสนใจนิดนึงละส่วนตัวมาจากรีบะล้วนๆเลยไอตัวผู้หญิงที่อยู่ฝั่ง Epsilon นั่นแหละ ผมก็เลยขอเพื่อนไปเล่นแล้วทีนี้ผมก็ขอแบบ set up อะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆเพื่อ ให้เล่น Metal Omega ได้คือมันก็ set up เยอะอยู่อะ เยอะจนแบบไอ้เหี้ย Exagear ผมเล่นไม่ได้อะคือถ้าหากเอาไปทำจริงๆก็ทำไม่ได้เลยคือผมเคยลองแล้วเว้ย Metal Omega ไม่สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้โคตรเศร้าเลย Exagear ไม่รองรับ แย่มากคือ Metal Omega มันน่าจะใหม่เกินไป ไม่สิ client ของเอ Metal Omega มันไม่ได้รองรับกับการใช้ การจำลองคอมพิวเตอร์อยู่ในโทรศัพท์ ถ้าพูดง่ายๆนะ แต่ช่างมันเถอะ คือ จากการประสบการณ์ที่เล่น Metal Omega กับ Red Alert 2อ่ะ ผมก็รู้เลยว่ามันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยเว้ย Metal Omega มันเล่นยากกว่าแบบ100 เท่าเลยแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกมากแม่งท้าทายชิบหาย แต่ว่าหลังจากเนี้ย ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปบ้านเพื่อนแล้ว ก็ ความสนิทมันก็ค่อยๆลดลงอะนะ แล้วผมก็ไม่ได้เล่น Red Alert มาสักพักเลย ผมก็เลยตัดสินใจไปเล่นไอ้พวก Rusted Warfare หรือพวกเกมแนว RTS แบบเนี้ย และ หลังจากเนี้ย ผมก็แบบ ก็อยากเล่น Yuri's Revenge อะคือใจมันก็ยังอยากอยู่อะแต่ว่ามันไม่มีให้เล่นไง ผมก็เลยตัดสินใจว่าลองไปหาไอ้โปรแกรม Emulator อย่าง Exagear อย่างเงี้ยมาลองใช้ดูก่อน คือเมื่อก่อนแม่งขาย1,000 บาทเว้ย แม่งขายของแท้1,000 บาท ของฟรีแม่งให้ทดลองแค่3 วัน แต่ว่าผมไปเจอของคนหนึ่งมาที่ ฟรีอ่ะ แล้วก็ลงง่ายด้วย ทีนี้ ผมก็เลยแบบต้องเคลียร์พื้นที่นิดๆหน่อยๆเพื่อเล่น Red Alert 2 Yuri's Revenge คือมันใช้พื้นที่แค่จิกกว่าๆเองนะ ถ้าหากว่าพูดจริงๆแล้วอะมันใช้น้อยมาก แต่ว่าไอตอนแรกที่ผมลง CNC Net อะ คือมันลงแล้วมันเล่นออนไลน์ไม่ได้หรอก ผมหวังว่าจะเล่นออนไลน์ได้เว้ย แต่ผมกลับพบความลับบางอย่างเกี่ยวกับ CNC Net ก็คือมันสามารถ ปรับ ความลื่นไหลแล้วก็ความ smooth ให้กับตัวเกมได้มากขึ้น ก็คือเกมไม่ lag อ่ะ มันจะ lag น้อยลงมากเลย ถ้าหากว่าเอาไปเทียบกับตัวตอนไม่ลงอ่ะ ก็คือถ้าเล่นแบบ Yuri pure ๆเงี้ย มันจะ lag มากแล้วก็ พวกแอนิเมชันในการ กดแล้วมันเคลื่อนที่หรืออะไรพวกเนี้ย มันจะมีความกระตุกเว้ย แต่ CNC Net อ่ะมันทำให้แบบมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในคอมจริงๆ แล้วก็ถ้าหากว่าตัวเกมตอนเริ่มต้นมันไม่ lag อ่ะ มันจะแบบว่ามันจะเร็วมากเลย ก็คือ ปกติผมเปิด speed 6อยู่แล้ว เพราะมันต้องเล่น speed 6อยู่แล้ว เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะช้า แต่ว่า Exagear กับโทรศัพท์มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถเล่นด่านใหญ่ๆได้ เพราะว่าแบบ โทรศัพท์มันก็รองรับยากอะเนาะ มันจะมีช่วงนึงที่ผมเล่นแล้วทีนี้จอมันก็ค้างแล้วมันก็ขึ้นจอดำไปเลย แล้วก็ตัดภาพไปที่ล็อกหน้าจอ อารมณ์ประมาณแบบผมเล่น World of Tanks อยู่สักพักหนึ่งแล้วมันก็เป็นอะ โคตรแย่เลย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอะ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือบางทีจบแมตช์แล้วไม่กดออกไม่ได้ก็คือกด continue ต่อไม่ได้เพื่อไปเล่นเกมเพื่อไปเริ่มแมตช์อื่นต่อ บางครั้งก็ต้องกด re match ใหม่ แบบกด re Exagear ใหม่ก็คือกดออกแล้วก็กดเข้า Yuri's Revenge ใหม่นั่นแหละ เดี๋ยววันไหนผมว่างเดี๋ยวผม live stream การลง Exagear ให้ทุกคนดูแล้วกัน มันจะเป็นแบบ คือต้องเข้าใจก่อนว่ามันสลับทั้งแนวตั้งและแนวนอนเว้ยเพราะงั้นมันอาจจะงงนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ผมจะอัดเป็น live stream แล้วกัน เพราะว่าถ้าหากว่าอัดเป็นแบบวิดีโออะแนวนอนมันกินเวลาโคตร มันกินเวลาน้อยนะ แต่ว่าแบบกินพื้นที่โคตรเยอะดีกว่า ต้องพูดว่ากินพื้นที่เยอะ แต่เอาเถอะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาพูดอะไรมาก ไม่ได้มาอัด tier list ด้วยแค่มาเล่าเรื่องประสบการณ์แล้วก็ แนวทางในการทำคลิปของผมว่าผมจะไปทำไงต่อ คือมันจะมีผมก็อาจจะต้องสลับช่วงไปเล่นเกมอื่นบ้างนะ เพราะว่าถ้าเล่นแต่ Yuri's Revenge หรือเอาข้อมูลมาพูดอย่างเงี้ย ผมว่าผมเบื่อตายก่อนอะคือ Yuri's Revenge มันไม่ใช่เกมที่แบบมีข้อมูลเชิงลึกอะไรเยอะนะ มันมีแค่แบบ มันเป็นเกมแค่ซัวมันเป็นเกมแค่ชวนง่ายๆอ่ะเพียงแค่ว่าคุณต้องวางแผนอะไรนิดหน่อยเพราะงั้นแล้ว แนวทางคลิปของผมอ่ะแนวเรื่องคอนเซ็ปต์คลิปของผมอาจจะไปแนวอื่นด้วย ก็ถ้าหากว่าชอบหรือยังไงก็ติดตามเพิ่มด้วยแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เพิ่ม ติดตามกับ Subscribe มันก็เหมือนกันแหละอันเดียวกันแหละแต่เอาเถอะ ก็ขอให้ทุกคนแบบ ช่วยดูหรือว่า สนับสนุนผมด้วยแล้วกัน ไม่แน่ผมอาจจะเปิดโดเนทถ้าหากว่าทุกคนเต็มใจอะนะเพราะว่าผมก็ มีหน้าที่ก็ต้องหาเงินเหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุน เสียงของผมด้วย คือมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะที่ต้องมานั่งพูดแบบ มานั่งจัด tier list มานั่งจัด tier list มานั่งอธิบายอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแต่ผมอะเต็มใจทำนะเว้ยเพียงแค่ขอคนช่วยสนับสนุนก็พอ แต่ก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งอะนะถ้าหากว่า มันดูเหมือนขอทานเกินไปผมก็ไม่ทำหรอก ผมก็มาพูดแค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรพิเศษแล้วล่ะ World of Tanks ผมก็ยังอาจจะลงคลิปต่อ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคลิปพูดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า เกมมันก็สนุกนะ World of Tanks อ่ะ ผมเล่นมา5 ปีติดละ ส่วน Yuri's Revenge เนี่ยผมก็ยังมีเล่นประปรายบ้างอาจจะมีแบบลบโหลดใหม่ลบลงใหม่ลบลงใหม่ไม่ได้โหลดนะลงเกมใหม่ เพราะว่าอาจจะต้องสลับไปเล่นอย่างอื่นบ้างเพราะว่า Yuri's Revenge มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากอยู่แล้วมันไม่ได้มีแบบข้อมูลให้ต้องโหลดเพิ่มหรือไม่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi เพื่อโหลดข้อมูลเหมือนกับเกมอื่นๆอย่าง World of Tanks หรือ Skullgirls หรืออะไรพวกเนี้ยอย่าง PUBG อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นเว้ย Yuri's Revenge มันแค่ ขอให้มีไฟล์พร้อมขอให้มีตัวที่รันไฟล์ได้เราก็แค่นั่งกดแล้วก็รอ นั่งติดตั้งแล้วก็รอไปเรื่อยๆไม่ได้ติดตั้งยากหรอกเชื่อผมดิ เดี๋ยว วันไหนว่างก่อนวันไหนแบบผมพร้อมก่อน live stream หน้าจอเดี๋ยวขอโหลด แอปที่สามารถลง live stream แบบใน ระหว่างหน้าจอได้ผมก็จะมาทำอยู่เพราะว่า ถ้าไม่ทำอ่ะ มันจะทำถ้าไม่ทำเดี๋ยว เผื่อคนไม่มีคอมใช่ไหมแล้วอยากเล่น Yuri's Revenge อ่ะ ผมอาจจะช่วยได้บ้าง แต่เรื่องพวก Exagear หรือว่าพวกไฟล์เกมอะไรอย่างเงี้ย Exagear เดี๋ยวผมจะ แนะนำชื่อเขาให้ทีหลังละกันเพราะว่า ผมก็ยังจำไม่ค่อยจะได้หรอกเป็นชื่อคนญี่ปุ่นนะแต่ทีนี้ไอตัวเกมอ่ะหาเอาเองได้เลยเว้ย คือเรื่อง mod อะลง mod ง่ายๆอย่างแบบ Energy Mod ยูริไทยอะไรอย่างเงี้ยลงได้ไปลงไปได้เลยลงง่ายๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอยู่แล้วถ้าไปเทียบกับ Mental Omega นะ อันนี้คือคำแนะนำเล็กๆน้อยๆของผมนะ ส่วน ไฟล์เกมที่แบบว่าจะดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาสอนอีกทีนึงอย่างแบบตั้งค่าเงินยังไงจาก10,000ให้เป็น60,000ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง CNC Net หรือปรับกล่องในสนามรบให้เกิดขึ้นได้มากเท่าไหร่ หรือจะปรับแบบ ปรับให้ unit มันยิงยังไงให้ปรับให้ unit มันวิ่งยิงได้แบบโดยไม่ต้องบังคับยิงแบบ กด Control Shift หรือ สามารถทำให้รถถังสามารถทำให้รถถังมี ช่องสำหรับใส่ unit ได้แบบเหมือน Battle Fortress อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ทำมาแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนสีทีมด้วย อันนี้คือมันไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนอะไรหรอก แค่ขอให้เข้าใจภาษาอังกฤษแล้วก็ สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเราต้องทำตรงไหนอย่างเงี้ย สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่มานั่งพูดนิดๆหน่อยๆเฉยๆก็ฝันดีทุกคนด้วยล่ะ คลิปหน้าไว้เจอกันเผื่ออาจจะจัด tier list หรือเอามาให้ข้อมูลอะไรอีก ส่วนช่องผมเนี่ยก็เกือบ100 sub แล้วนะ ผมว่าจะมาวาดรูปฉลอง100 sub อยู่ โอเค ฝันดี